ธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโว จา
อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพ ธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเต
ภิกขุ
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอ วัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเน อนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัทันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปา
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยาม
ตา
สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเท
เส
ติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพ ธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโข
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเน อนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสโส
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตาว
สาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเท
เส
ติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพ ธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเต
ภิกขุ
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเน อนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสโส
ภควาเอตทโว จะ อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโข
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเน อนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง
ภควาเอตทโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏเป
ติวิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปา
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตาว
สาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเน อนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเท
เส
ติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปา
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเท
เส
ติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเม
ตรัตระโก
ภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโว
ติภัทานเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิปัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
าวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตาว
สาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเม
ตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสสง
ภควาเอตทโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพ สังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ